ใต้ตาดูเนียนเรียบสดใส กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเลย happy มากเลยครับ แต่ก่อนมีถุงใต้ตาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็หย่อนคล้อยนะครับ ก็จะแต่งหน้าไปไหนต่อไหนนี่ก็ทำให้ขาดความมั่นใจ แล้วก็เพื่อนๆก็ทักอยู่เสมอว่า เอ๊ะทำไมดูเหนื่อยดูล้านะฮะ จริงๆแล้วพักผ่อนเต็มที่นะครับ แต่ว่าเพราะว่ามีถุงใต้ตาเยอะก็เลยทำให้ดูไม่สดใส ก่อนเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับ เพราะว่าไม่เคยผ่าตัดศัลยกรรมมาก่อน แต่ว่ามั่นใจในเรื่องของมาตรฐาน แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหลังจากผ่าตัดก็ไปทำงานได้เลย ใช้ชีวิตได้เลยตามปกติ ตอนนี้ครบหนึ่งเดือนแล้ว แผลเนี่ยมันหายเร็ว แล้วก็คุณหมอเย็บแผลค่อนข้างดีมากๆเลยทำออกมาได้เนียนมากๆเลยนะครับ ผ่าตัดถุงไขมันใต้ตาเนี่ยนะครับทำให้หน้าที่ดูอ่อนล้าเนี่ยกลับดูสดใสขึ้น แล้วก็แผลเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับ